เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2566 จังหวัดอำนาจเจริญ ได้จัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2566 และรดน้ำขอพรผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้า ประชาชนจำนวนมากไปร่วมในงานครั้งนี้ ในการนี้นายนวัต บุญศรี ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ได้พร้อมด้วยพนักงานไปร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ในครั้งนี้ด้วย
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอ้ามาสิ